สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่าก็ต้องขอเรียนเพื่อแทบให้ทราบคลิปนี้เสร็จช้าเพราะปัญหาด้านสร้างภาพซึ่งผมก็รู้สึกปลงแล้วเอาเท่าที่ได้บางทีก็อยากจะใช้เสียง เอ ไอ เหมือนกันนะมันจะได้ไม่เหนื่อยมากแต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่านั่งบ้านหน้าคอมต่อไปนี่แหละ เอาล่ะครับเราก็ไปต่อกันกับจอมอาคมของพี่ผู้ใหญ่บ้านพระลอชลอจำศรีกันต่อครับ เดินทางกันต่อครับ ข้าไม่เข้าใจว่าคนในหมู่บ้านของข้าได้ไปทำอะไรให้เอ็งไม่พอใจหรือถึงได้มาทำอันตรายพวกข้าทำไมไม่ไปหากินสัตว์ป่าดงพงไพรต้องบอกยังไงครับถึงจะเชื่อว่าผมไม่ใช่เสือสมิงอ๋อผมจะขอบอกไว้ให้ได้รับทราบนะครับว่าผมสัมผัสได้ว่าเจ้าสมิงร้ายตัวจริงกำลังจะมาระวังตัวกันไว้ให้มากด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านได้ฟังที่บอกไปพยักหน้าแล้วก็บอกว่าเหรอแต่ข้าคิดว่าข้ามัดเอ็งเอาไว้ดีแล้วแม้ว่าเอ็งจะกลายร่างเป็นเสือสมิงก็หลุดออกไปไม่ได้เอาล่ะข้าจะเข้าบ้านไปจ้องเอ็งจากในบ้านว่าแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ก้าวออกไปจากห้องเก็บของ เพียงครู่หลังจากผู้ใหญ่เข้าบ้านไปแล้วกุมารทองน้อยและนรีก็ปรากฏกายขึ้นเจ้ากุมารน้อยเอ่ยว่า
นะให้หนูกับพี่นารีแก้มัดเอาไหมนะจะได้ออกไปจากที่นี่กลับบ้าน
หากว่าข้าคิดจะหนีจริงๆเชื่อแค่นี้เอาข้าไม่อยู่หรอกและที่ข้ายอมถูกจับมัดไว้ก็เพราะว่าข้าจะอยู่เพื่อรอช่วยเหลือชาวบ้านและข้าก็คิดว่าตอนนี้เจ้าสมิงร้ายตัวจริงได้ปรากฏขึ้นมาแล้วนี่นรีเดี๋ยวตามไปคอยดูหน่อยนะเจ้าก็ด้วยเจ้ากุมารไปกับนรีด้วยแล้วก็คอยกลับมารายงานให้ข้าได้ทราบความเคลื่อนไหวตลอดเวลาด้วย
ได้เลยนะ
จ้านายทั้งคู่รับทราบที่ผมสั่งแล้วก็พากันหายตัววับไปก็เป็นขณะเดียวกันกับที่ทางท้ายหมู่บ้านนั้นที่เหล่าชาวบ้านพากันมุ่งไปจุดที่บังเกิดเสียงชาวบ้านร้องเอะอะโวยวายในขณะที่พยอมออกไปเดินตรวจลาดตระเวนรอบหมู่บ้าน
ช่วยด้วยซื้อสมิงขาผัวขาไป ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
ทุกคนที่ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยก็พากันถืออาวุธครบมือและพากันตรงไปยังบ้านหลังนั้นและไม่นานนักทั้งพยอมและเหล่าชาวบ้านก็พากันไปรวมตัวกันอยู่ยังหน้าบ้านของยายเมาก็ได้เห็นว่ายายเมายืนหน้าตาตื่นอยู่
เฮ้ยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือยายเมาสมิงอะไรมันขาผัวเองไปทางไหน
หนึ่งในชาวบ้านรีบถาม
สมิงมันขาผัวขาไปทางนั้น
ยายเมาว่าพลางชี้บอกทิศทางเมื่อได้รับทราบพยอมและชาวบ้านสี่คนที่ออกลาดตระเวนด้วยกันก็รีบพากันติดตามไป
นี่ว่าแต่ไอ้สมิงมาฆ่าผัวยายไปได้ยังไงก็บอกให้ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
เพื่อนบ้านถามยายเมาก็บอกอธิบายทั้งน้ำตา
ก็ใช่ข้าก็ทำตามกันแต่ผัวข้านั้นมันเกิดปวดท้องหนักข้าเดินตามด้วยความเป็นห่วงเห็นผัวข้าเดินไปถึงประตูห้องส้วมเท่านั้นแหละจู่ๆมันก็โผล่มาไอ้เสือสมิงมันขาผัวข้าไป ว่าแต่เอ็งเห็นมันชัดไหม
เพื่อนบ้านอีกคนถาม
เห็นไม่ชัดนักแต่แน่ใจว่ามันเป็นเสือมันเร็วมากและมืดด้วย
เหล่าเพื่อนบ้านได้ฟังพยักหน้า ทีนี้เราจะไปดูทางมุมพยอมและพรรคพวกบ้างที่ขณะนี้ได้พากันตามเร่งแกะรอยติดตามเจ้าสมิงร้ายไปกระทั่งเวลาต่อมาก็พากันตามมาถึงยังจุดหนึ่งซึ่งก็ไม่อาจจะทราบได้ว่าจะใช่เจตนาอันร้ายของเจ้าสมิงร้ายหรือเปล่าเพราะเมื่อได้พากันมองออกไปสู่พื้นที่โล่งท่ามกลางแสงจันทร์ก็ต่างได้เห็นเจ้าปีศาจสมิงร้ายยืนรอหันมองจ้องอยู่โดยใกล้กันนั้นมีศพผัวเยเมาอยู่ด้วยขณะเหล่าชาวบ้านที่มาด้วยกันสี่คนเมื่อมองเห็นเข้าก็พากันตกตะลึงพรึงเพริด
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่าตัวอะไรวะจะเสือก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิง
ดูเหมือนว่าจะเป็นคนครึ่งเสือ
นั่นดินั่นดิกลัวกลัวกลัว
วินาทีนั้นพยอมที่ได้สติก่อนบอกว่า
ทุกคนตั้งสติเอาไว้อย่าไปกลัวมันยิงมันเลย
ไม่พูดเปล่ากระสุนจากปืนพยอมลั่นเปรี้ยงแล้วนั่นก็ทำให้เหล่าชาวบ้านพากันได้สติรีบสัดกระสุนตาม ทว่าต่อมาก็ต่างได้รับทราบว่ากระสุนไม่อาจทำอะไรมันได้
กระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ต้องใช้กระสุนอาคม
คิดได้ดังนั้นพยอมรีบเอากระสุนอาคมบรรจุใส่ปืนเสร็จเรียบร้อยก็ลั่นเปรี้ยง ทว่าก็เช่นเดิมไม่ได้ผลทำอะไรเจ้าสมิงไม่ได้และก็ต้องพากันสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียง <laughs> กระสุนอาคมอ่อนหัดทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเดิมทีแล้วข้าอยากจะเอาไปทีละคนแต่ในเมื่อพวกเอ็งพากันรวมตัวรนมาหาถึงทีข้าก็ไม่ขอขัดศรัทธาจบคำไอ้เจ้าตัวมนุษย์ครึ่งเสือก็พุ่งเข้าหาพยอมอย่างรวดเร็วสาวพยอมไม่ทันได้ตั้งตัวจึงได้ถูกจับได้อย่างง่ายดาย
ว้าย
นี่แน่มับเขาให้
และเมื่อสี่ชาวบ้านได้เห็นภาพจะจ่าตาในระยะชิดใกล้แน่นอนไม่มีทางจะอยู่เพื่อให้มันจับไปด้วยรีบพากันวิ่งแตกกระเจิงหนีแบบไม่คิดชีวิต
ตัวใครตัวมัน
ตัวหูตัวเองตามไม่ทันแล้วเก็บรองเท้าให้ด้วย
วิ่ง รอด้วย
ทุกคนต่างรีบพากันเอาตัวรอดปล่อยให้พยอมโดนเจ้าคนครึ่งเสือจับไปแล้วก็ไม่อยากจะทราบได้ว่ามันจะจับไปทำอะไรไปที่ไหนไม่มีใครรู้หรือว่าจะไปขย้ำกินที่พงหญ้าไหนไม่มีใครทราบเอาล่ะย้อนกลับไปมองทางมุมบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้างที่ตอนนี้สองผัวเมียได้ลงมาเฝ้าผมแบบใกล้ชิดก็ต้องมีอันเกิดอาการกระวนกระวายใจเมื่อได้รับทราบว่าลูกสาวตามรอยสมิงไปจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่รีบมาแจ้งข่าวให้ทราบและเพียงครู่ต่อมาสี่พี่น้องพรานก็พากันมาด้วยคิดว่าผมน่าจะกลายร่างเป็นสมิงไปแล้วแล้วได้เห็นกับตาว่าผมยังคงถูกมัดอยู่พรานนัดเอ่ยขึ้นว่า
นี่มันอะไรกันทำไมไอ้หนุ่มคนนี้ยังอยู่ที่นี่นึกว่าน่าจะกลายร่างเป็นสมิงไปแล้ว
ได้ฟังผู้ใหญ่บอกอธิบายไอ้หนุ่มคนนี้ยังอยู่ดีอยู่ที่นี่และตอนนี้ลูกสาวข้าก็ไปช่วยเหลือยายเมาที่ท้ายหมู่บ้านเห็นว่ากำลังตามรอยสมิงไปเขาว่าพวกเราตามไปดูทางนั้นกันเถอะตรงนี้เมียข้าเฝ้าสี่พี่น้องพรานพยักหน้าจากนั้นรีบพากันมุ่งหน้าไป และไม่ช้าไม่นานก็พากันมาถึงแบบหอบตัวโยนพอมาถึงได้ผู้ใหญ่บ้านรีบถามสถานการณ์แล้วหนึ่งในสี่คนที่ติดตามสาวพยอมไปที่พากันวิ่งหนีมาก็ได้แจ้งให้ได้รับทราบว่าตอนนี้พยอมได้โดนเจ้าคนครึ่งเสือจับตัวไปแล้วได้ฟังผู้ใหญ่แทบช็อกแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะติดตามหาลูกสาวได้อย่างไรมันมืดแปดด้านทำใจได้แต่ภาวนาว่าให้ลูกสาวปลอดภัยสี่พี่น้องพรานแนะนำว่าควรกลับไปวางแผนที่บ้านแล้วก็จะได้แจ้งข่าวให้ทั้งบ้านได้รับทราบอย่างไรแล้วหากว่ามีบุญจริงพรุ่งนี้เราค่อยออกแกะรอยติดตามหาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตายอย่างไรก็ต้องหาให้พบแล้วในเวลาต่อมาเมื่อพากันกลับถึงบ้านแจ้งข่าวให้แม่พยอมได้รับทราบเธอก็เป็นลมล้มไปทันทีสี่พี่น้องพรานช่วยกันปฐมพยาบาลในห้องเก็บของนั่นแหละ จนต่อมาอาการดีขึ้นเธอฟื้นตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้
พยอมลูกแม่
ผู้ใหญ่บ้านรีบปลอบอย่าเพิ่งวิตกคิดอะไรมากไปเลยนะแม่ลูกเราอาจจะยังไม่เป็นอะไรก็ได้
เสือนะขาไปใครจะรอด
ลูกสาวของผู้ใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ครับยังไม่ตายหรอกครับเมื่อทุกคนได้ยินที่ผมบอกไปก็รีบพากันหันมามองผมที่โดนมัดอยู่จากนั้นเมียผู้ใหญ่เดินเข้าหาใกล้
จริงเหรอพ่อหนุ่มว่ายังไงนะที่พูดนั้นจริงใช่ไหม
แน่นอนผมรู้แน่เพราะเจ้ากุมารน้อยมาคอยรายงานแต่ตอนนี้ผมก็ให้ไปพักอยู่ในย่ามแล้วผมจึงได้บอกย้ำให้ได้มั่นใจถูกต้องครับลูกสาวป้ายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เธอยังปลอดภัยอยู่ครับแม่ของสาวพยอมมองจ้องหน้าถามต่อ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีสิว่าแต่พ่อหนุ่มรู้ได้ยังไง
ในส่วนที่ว่าผมจะรู้ได้ยังไงไม่ต้องใส่ใจสนใจหรอกครับป้าจำคำที่ผมเคยบอกป้าได้ไหมครับว่าเมื่อมีโอกาสผมจะตอบแทนบุญคุณของป้าที่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้เอาล่ะเร็วเข้าเถอะครับหากว่าไม่อยากให้ลูกสาวป้าได้รับอันตรายรีบแก้มัดปล่อยผมผมจะไปช่วยครับและเมื่อได้ฟังที่บอกไปดังนั้นแม่พยอมหันไปมองหน้าผู้ใหญ่
เร็วเข้ารีบแก้มัดให้พ่อหนุ่มคนนี้เร็ว
ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าแล้วก็มั่นใจแล้วว่าผมไม่ใช่สมิงแน่นอนพระนัทพระนิดช่วยเขาแก้มัดให้หน่อยเร็วและต่อมาเมื่อได้รับอิสระผมรีบส่งกระแสจิตถามนรี นรีตอนนี้เจ้าอยู่ที่ไหน เสียงนรีตอบกลับบอกว่าน
รีอยู่กลางป่าแถบทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านจ่านาย
ติดตามมันต่อไปอย่าให้คลาดสายตาข้ากำลังจะตามเจ้าไป
จ่านาย
เสร็จสิ้นเรียบร้อยผมหันหน้าไปบอกผู้ใหญ่เอาล่ะใครจะไปด้วยกับผมก็ตามมาพูดบอกจบผมก้าวออกเดินออกไปข้างนอกสีพรานและผู้ใหญ่เห็นดังนั้นรีบพากันเดินตามโดยก่อนที่ผู้ใหญ่จะก้าวตามผู้ใหญ่หันหน้าไปบอกชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งว่าขอแรงพวกเอ็งช่วยอยู่ดูแลบ้านข้าเมียข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะขณะเหล่าชาวบ้านพยักหน้าผู้ใหญ่รีบก้าวเดินตามผมและสี่พี่น้องพรานไป เอาล่ะเราจะไปดูทางมุมฝั่งฟากสาวพยอมกันบ้างที่บัดนี้ได้โดนจับนำตัวมาพร้อมกับศพผัวยายเหมาเธอได้ถูกนำพามายังถ้ำกลางป่าโดยถ้ำที่ว่าจะมีกระเถาปกคลุมบริเวณปากถ้ำจนมองไม่เห็นปากทางเข้าพยอมได้โดนมัดมือมัดเท้ากระดุกกระดิกไม่ได้และได้ถูกนำตัวไปนอนวางไว้เบื้องหน้าแท่นหินใหญ่ก้อนหนึ่งและที่บนแท่นหินใหญ่ที่ว่านั้นก็มีหินอีกก้อนหนึ่งลักษณะคล้ายร่างมนุษย์นอนอยู่หลังจาก set up จัดพยอมให้นอนถูกที่ถูกทางแล้วเจ้าสมิงครึ่งคนครึ่งเสือมันก็ได้ทำการกัดกินศพของผัวยายเมาอย่างตะกละตะกลามจนพยอมที่มองเห็นเหตุการณ์ก็เกิดอาการสะอิดสะเอียนพยอมพยายามทำใจให้นิ่งสงบเพื่อหมายจะใช้มนต์วิชาที่มีแก้มัดให้แก่ตัวเองทว่าต่อมาก็รู้ว่าอาคมมนต์ที่เธอมีใช้ไม่ได้ผลจึงทำได้แต่เพียงแข็งใจมองเจ้าสมิงกินศพต่อไปขณะที่มันเจ้าสมิงร้ายก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพยอมเลยขณะเดียวกันนั้นนรีก็เฝ้าจับจ้องมองดูอยู่แบบเงียบๆไม่ให้เจ้าสมิงรู้ตัวทำการส่งกระแสจิตนำทางให้ผม จนต่อมาเวลาล่วงเข้าสู่หกโมงเช้าแต่ก็คล้ายดังว่าท้องฟ้ายังไม่เปิดดวงตะวันยังไม่ขึ้นบรรยากาศภายในป่าดงที่พวกเราพากันแกะรอยตามไปมันช่างดูมืดมนขมุกขมัวผู้ใหญ่บ้านกับสี่พี่น้องพรานพากันก้าวเดินตามผมกระทั่งต่อมาผมได้พามาหยุดยืนอยู่กลางป่าที่หนึ่งที่ณตรงนั้นมีภูเขาลูกหนึ่งตั้งอยู่คณะสี่พี่น้องพรานมองดูรอบกายแล้วหนึ่งในนั้นก็เอ่ยบอกว่าไอ้นี่ไอ้หนุ่มเอ็งจะพาพวกข้ามาที่นี่ทำไมวะข้ามาที่นี่เป็นประจำไม่เห็นจะมีอะไรเลยผู้ใหญ่บ้านเองที่มองดูรอบกายก็บอกว่าใช่เขาลูกนี้ดูรกร้างมีแต่ต้นไม้และเถาวัลย์เต็มไปหมดข้าดูยังไงก็ไม่เห็นวี่แววของลูกสาวข้าผมไม่ได้พูดจาบอกตอบอะไรไปด้วยบัดนี้ได้รับทราบจากนรีแล้วว่าปากทางเข้าถ้ำอยู่ที่ใดแล้วเหตุที่ฟ้ายังไม่เปิดไม่เห็นดวงตะวันนั่นก็เกิดขึ้นได้เพราะอิทธิฤทธิ์ใครผู้ใดคนหนึ่งและแม้จะได้รับทราบแล้วหากจะบุ่มบ่ามบุกเข้าไปไม่เป็นผลดีแน่จึงได้หยิบนำเอาเทียนไขออกมาจากย่ามหนึ่งเล่มและเมื่อพระนัทเห็นผมหยิบเทียนออกมาก็หมายจะจุดให้ด้วยความหวังดีผมจึงได้บอกให้ได้รับทราบไม่เป็นไรครับไฟธรรมดาจุดไม่ติดหรอกครับเมื่อแรกพระนัทไม่เชื่อพยายามจุดไฟหลายครั้งแต่ก็จุดไม่ติดจริงๆผมได้ถือเทียนยื่นไว้เบื้องหน้าและบอกให้ทุกคนเงียบจากนั้นว่าบริกรรมคาถากสิณไฟต่อมาเมื่อว่าครบจบบทเป่าพ่วงใส่เทียนพ่วงแล้วพลันต่อมาบังเกิดเปลวไฟลุกพรึบขึ้นที่ไส้เทียนก็ให้เป็นที่แปลกใจของสี่พี่น้องพรานและผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างมากผู้ใหญ่จ้องมองมาที่ผมแนวครุ่นคิดเอ๊ะไอ้หนุ่มคนนี้เป็นใครกันใหญ่อาคมเข้มขลังและเมื่อเทียนถูกจุดติดขึ้นด้วยไฟอาคมแล้วผมก็พาก้าวเดินไปสู่เบื้องหน้าตรงไปยังจุดที่มีกระเถาขึ้นปกคลุมอยู่อย่างมากมายและพอเดินนำเข้าไปใกล้ได้ระยะดีไม่รอช้าผมเป่าพ่วงเข้าใส่เทียนอีกครั้งพ่วงแล้วนั่นเองไฟอาคมจากเปลวเทียนก็พุ่งเข้าหากระเถาเบื้องหน้าและเพียงชั่วพริบตาบรรดากระเถาเหล่านั้นก็หายวับไปปรากฏเป็นปากถ้ำให้ได้เห็นผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องสี่พรานพากันเบิกตาโพลงอ้าปากค้างโดยไม่คิดว่าบริเวณนี้จะมีถ้ำจังหวะนั้นเองเสียงนรีแจ้งบอกรายงานมาน
นายภายในถ้ำมีใครคนหนึ่งกำลังจะฟื้นตื่นหากได้เลือดสาวบริสุทธิ์และพิธีการที่ว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นก็ในคืนเดือนดับนาย
และเมื่อได้รับทราบดังนั้นคืนเดือนดับก็คืนนี้นะสิคืนนี้เป็นคืนแรมสิบสี่ค่ำไม่ใช่สิบห้าค่ำภายในเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นวันเดือนขาดผมคิดเสียงนรีก็บอกมาอีกว่า
นายก่อนที่นายจะเข้าถ้ำต้องทำลายมนต์อาคมที่อยู่ปากถ้ำเสียก่อนนะ
ผมพยักหน้าแล้วก็ก้าวเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าปากถ้ำจากนั้นยื่นเทียนออกไปเบื้องหน้าก็ได้เห็นว่าตรงปากถ้ำมีม่านแสงสีแดงปิดอยู่แล้วนั่นก็ทำให้สี่พี่น้องพรานกับผู้ใหญ่บ้านพากันแปลกใจอีกครั้งเห็นดังนั้นไม่รอช้าผมใช้มืออีกข้างหยิบน้ำเอาขวดน้ำมนต์ออกมาส่งเทียนในมือให้พรานนิดช่วยถือให้พี่พรานช่วยถือเทียนไว้ก่อนพรานนิดเอื้อมมือมารับเทียนไปผมรีบอมน้ำมนต์ร่ายบริกรรมคาถาในใจไปด้วยแล้วเมื่อว่าจบก็พ่นน้ำมนต์ใส่กำแพงแสงสีแดงเบื้องหน้า เกิดการระเบิดเลื่อนลั่นทำสั่นสะเทือนม่านลำแสงสีแดงหายไปแล้วพลันต่อมาปรากฏกลุ่มควันดำมากมายพวยพุ่งออกมาจากภายในโถงถ้ำพุ่งเข้าหาพวกผม
รีบหลบ
พวกเราพากันโดดเลี่ยงหลบออกนอกเส้นทางที่มันพุ่งมาและเมื่อพากันตั้งหลักได้ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ควันดำเหล่านั้นได้จางลงและเปลี่ยนกลายขึ้นมาเป็นดวงวิญญาณผีมากมายได้พากันมายืนดาหน้าพร้อมประจันบานติดตามมาด้วยเสียงหนึ่งที่ดังออกมาจากภายในโถงถ้ำ
จงฆ่ามนุษย์หน้าปากถ้ำเหล่านั้นเสียใหญ่เหลือ
ทันทีที่สิ้นเสียงสั่งเหล่าบรรดาดวงวิญญาณผีทั้งหลายก็พากันกรูดาหน้าเข้าหาผมพี่พรานชูเทียนขึ้นผมร้องบอกพรานเน็ตได้ยินดังนั้นพรานนิดรีบชูเทียนขึ้นเหนือหัวจากพลันต่อมามันเกิดรัศมีแสงสว่างจากเปลวเทียนแผ่ขยายออกเป็นวงกว้างเห็นดังนั้นผมรีบพุ่งเข้าไปอยู่ภายในรัศมีแสงเทียนและต่อมาเมื่อเหล่าบรรดาดวงวิญญาณพากันเดินเข้าปะทะกับขอบรอบรัศมีแสงเทียน บังเกิดมีเปลวไฟลุกพลึบขึ้นเผาไหม้เหล่าดวงวิญญาณพากันร่ำร้องก่อนที่จะพากันแตกสลายหายไปแล้วเหล่าดวงวิญญาณที่เหลือก็พากันหลีกลี้หายวับเนี่ยพอหนุ่มหากเราเข้าไปกันไม่ได้แล้วจะช่วยลูกสาวข้าได้ยังไงผู้ใหญ่บ้านถามด้วยความวิตกโดยไม่มีความมั่นใจเลยว่าลูกสาวยังจะปลอดภัยอยู่ไหมไม่ครับพวกเราไม่ต้องเข้าไปผมจะล่อมันออกมาผมพูดบอกไปจากนั้นผมลงนำเอาหุ่นฟางออกมาจากย่ามและโยนออกสู่เบื้องหน้าทันทีทันใดที่แตะผืนจากหุ่นฟางเล็กๆก็กลายขึ้นมาเป็นตัวผมอีกคนหนึ่งก็เป็นอีกครั้งที่ผู้ใหญ่บ้านและสี่พี่น้องพรานพากันตกใจจ้องมองผมสองคนสลับกันไปมาผมร้องบอกกับหุ่นฟางตัวแทนไปว่าเอาล่ะเจ้าจงเข้าไปล่อมันออกมาแล้วเจ้าหุ่นฟางซึ่งบัดนี้อยู่ในร่างผมพยักหน้าจากนั้นหันหลังก้าวเดินเข้าถ้ำไปผมหันหน้าไปบอกกับผู้ใหญ่และพี่น้องพราน เอาล่ะทุกคนรอกันนิ่งๆอยู่ตรงนี้แล้วก็ระวังอย่าให้เทียนดับหากว่าไม่อยากตกอยู่ในอันตรายได้ยินอะไรเห็นอะไรไม่ต้องวิ่งตั้งสตินิ่งเอาไว้เข้าใจนะแล้วไม่เห็นว่าทุกคนพยักหน้ารับทราบแล้วไม่รอช้าผมนำเอาใบไม้ม้วนทัดหูแล้วนั่นก็ทำให้ร่างผมหายวับไปต่อหน้าต่อตาทุกคนผู้ใหญ่บ้านสะดุ้งถึงกับพึมพำเฮ้ยอะไรวะไอ้หนุ่มคนนี้เป็นผีหรือคนกันแน่หายตัวได้สี่พี่น้องพรานหันหน้ามองกันไปมาเกิดความไม่แน่ใจ ว้าไปดูภายในถ้ำกันบ้างที่ขณะเวลานี้เจ้าสมิงลูกครึ่งครึ่งคนครึ่งเสือนะมันก็กำลังจ้องแนวตรงไปยังเส้นทางที่ออกสู่ปากถ้ำด้วยรู้แล้วว่าเหล่าดวงวิญญาณทำงานไม่สำเร็จมึงเป็นใครกันเนี่ยใหญ่มาขวางงานของกูแล้วทันทีที่มันพูดกับตัวเองจบลงหยุดทำบาปได้แล้วเมื่อได้ยินเสียงมันก็รีบหันขวับมองหาหมดเวลาสร้างบาปสร้างกรรมแล้วจงหยุดลดละเลิกจากการทำชั่วทั้งปวงกลับตัวกลับใจหันหน้าเข้าสู่เส้นทางแห่งความดีเถิดผมพูดบอกพลางก้าวออกไปให้ได้เห็นเจ้าสมิงร้ายมองจ้องแนวบอกว่ามึงมาบอกให้กูหยุดทำบาปหันหน้าเข้าสู่เส้นทางแห่งการทำดีกูขอถามมึงหน่อยหากกูทำความดีและนายของกูที่นอนอยู่ตรงนี้จะฟื้นตื่นขึ้นมาหรือไม่หากว่าทำดีและนายกูฟื้นตื่นมากูพร้อมทำแต่กูว่าไม่มีทางแน่มันว่าพลางชี้มือไปยังหินลักษณะคล้ายรูปคนนอนนิ่งอยู่บนแท่นหินใหญ่โดยมีร่างพยอมที่โดนมาตรัดแน่นนอนอยู่ข้างๆผมจึงได้ร้องบอกไปว่า ใช่การทำดีอาจไม่ช่วยเจ้าในเรื่องนี้แต่อย่างน้อยก็จะทำให้เจ้ามีความสุขไม่มีทุกข์และเจ้าจงมองนายของเจ้าซะที่กลายเป็นหินนอนแน่นิ่งอยู่อย่างนี้นั่นก็เป็นเพราะเคยก่อกรรมทำเวรมามากตอนนี้ก็เป็นเวลาชดใช้กรรมต้องรอให้หมดเวรหมดกรรมนั่นแหละจึงจะเป็นอิสระซึ่งก็ไม่อาจจะบอกได้ว่าปีไหนชาติไหน
นั่นไงกูว่าแล้วแต่อีนางคนนี้ที่กูมัดไว้น่ะทำได้เพียงได้เลือดของมันไม่กี่อึดใจนายกูก็จะฟื้นตื่นขึ้นมากูรอเพียงเอาเลือดของอีนางคนนี้ใส่ปากนายกูตามเวลาที่กำหนดเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแต่ไม่เป็นไรระหว่างรอกูก็ฆ่ามึงก่อนก็ได้
เจ้าสมิงร้ายว่าหากเจ้าคิดว่ามั่นใจว่าทำได้ก็ตามมาว่าแล้วผมหันหลังก้าวเดินกลับออกจากถ้ำสมิงร้ายลูกครึ่งไม่รอช้าก้าวเดินตามซึ่งมันไม่ได้ล่วงรู้เลยว่ามันได้เดินตามหุ่นฟางออกไปในขณะที่ผมนั้นยืนอยู่ข้างๆพยอมแน่นอนเธอมองไม่เห็นเพราะเธอไม่ได้สติผมจ้องมองดูหินรูปร่างคนที่นอนแน่นิ่งรอเวลาเพื่อฟื้นตื่นคืนชีพนี่มันคืออสุรกายก่อนจะมาอยู่ในสภาพนี้น่าจะทำบาปทำเวรไว้อย่างมากจนต้องโดนสาปให้กลายเป็นหินและน่าจะเป็นด้วยฤทธิ์และแรงอาฆาตที่ไม่ยอมจึงได้ใช้อุบายโน้มน้าวจิตหลอกให้คนมาเป็นบริวารของตนหมายให้มนุษย์ผู้นั้นกลายเป็นสมิงแต่อนิจจาคนผู้นั้นอาจท่องมนต์อาคมผิดจึงได้กลายเป็นสมิงไม่เต็มร่างอย่างนี้และในเมื่อโดนสาปแล้วกลับไม่สำนึกหากปล่อยเจ้าไว้ให้แก้คำสาปได้ต้องเกิดความเสียหายมีคนตายมากมายแน่นอนคิดได้ดังนั้นไม่รอช้าผมรีบหยิบนำเอามีดหมอฟ้าสถานออกมาพลางเร่งว่าบริกรรมคาถากำกับเมื่อว่าจบก็เป่าพ่วงใส่มีดหมอฟ้าสถานพ่วงปรากฏแสงวาบที่ใบมีดไม่รีรอผมปักปลายมีดทิ่มเข้าที่หน้าอกเจ้าอสูรหินทันที บังเกิดเสียงร้องลั่นโลหิตสีดำพวยพุ่งออกมาโถงถ้ำสั่นสะเทือนคล้ายจะถล่มจังหวะนั้นเจ้าอสูรครึ่งร่างที่สู้อยู่กับหุ่นฟางหน้าถ้ำด้วยเข้าใจผิดว่าเป็นผมก็เบรกการต่อสู้หันกลับมองดูภายในถ้ำ
นาย
แล้วก็ผละจากการต่อสู้วิ่งเข้าสู่ถ้ำก็เป็นในจังหวะเดียวกันกับที่ผมแบกร่างพยอมที่ไร้สติออกมาจากถ้ำและเมื่อไอ้เจ้าสมิงลูกครึ่งเห็นร่างพยอมลอยสวนมา
มึงจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นกูจะเอาเลือดมึงชุบร่างนายกูให้เดิน
ว่าแล้วมันก็พุ่งเข้ามาหาร่างเธอทว่ายังไม่ทันถึงตัวผมรีบโยนร่างพยอมออกนอกถ้ำ
อ้าวเอ๊ะ
เจ้าสมิงพลาดเป้าหันมองตามทำหน้างงและนั่นก็คือโอกาสทองผมรีบตวัดมีดหมอฟ้าสถานเข้าใส่ก้านคอมัน มันร้องลั่นเป็นครั้งสุดท้ายขณะหัวกระเด็นหลุดออกจากร่างร่างทรุดลงกับพื้นขณะถ้ำถล่มลงมาจังหวะออกจากถ้ำผมช่วยหยิบน้ำเอาหัวเจ้าสมิงออกมาด้วยผู้ใหญ่บ้านและสี่พี่น้องพรานจ้องมองดูร่างพยอมที่โดนโยนออกไปทำกลางความโล่งอกแต่ก็ยังไม่กล้าออกนอกรัศมีแสงเทียนเจ้าหุ่นฟางในร่างผมอุ้มร่างเธอเข้าสู่รัศมีเขตแสงและต่อมาไม่เห็นถ้ำเบื้องหน้าถล่มลงท้องฟ้าเปิดป่าหายมืดขณะผู้ใหญ่บ้านสี่พี่น้องพรานพากันตกตะลึงเมื่อมองเห็นหัวเจ้าสมิงลอยได้
เฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มหัวเจ้าสมิงมันลอยมานะมันจะเข้าเขตแสงได้ไหม
เจ้าหุ่นฟางในร่างผมไม่ได้ตอบเพียงคืนกลับกลายสู่ร่างหุ่นฟางตามเดิมทุกคนพากันอ้าปากค้างยกเว้นสาวพยอมที่หลับอยู่ขณะหัวสมิงขยับลอยเข้าใกล้
เอาเฮ้ยอะไรวะรู้ว่าไอ้เจ้าหนุ่มตายไปแล้วแล้วมันจะเข้ามาได้ไหม
ยังไม่ตายครับผมอยู่นี่ผมพูดบอกพลางปรากฏกายให้ได้เห็นขณะถือหัวเจ้าสมิงร้ายเอาล่ะกลับเข้าหมู่บ้านกันเถอะครับผู้ใหญ่บ้านและสี่พี่น้องพรานพากันเอิง อ๋อช่วยกันแบกร่างเธอไปด้วยล่ะเหล่าชาวคณะหันมองร่างพยอมที่นอนเน่งกับร่างที่โดนมัดจังหวะนั้นผมย่อหัวเจ้าสมิงเก็บลงย่ามแล้วก็หันไปคว้าเทียนจากมือพรานนิดดับไฟเก็บลงย่ามจากนั้นก้าวออกเดินนำหน้า เออเออว่าแต่พอหนุ่มจะไม่ช่วยแก้มัดให้ลูกสาวข้าก่อนเหรอผู้ใหญ่บ้านร้องถามมา เราจะทำการแก้เชือกภายในหมู่บ้านครับ แล้วในเวลาต่อมาก็พากันกลับถึงหมู่บ้านในขณะที่มีเหล่าชาวบ้านพากันมาอรอคอยอยู่มากมายผู้เป็นแม่เห็นร่างลูกโดนอุ้มกลับมารีบโผล่เข้าหาด้วยความเป็นห่วงร่างสาวพยอมถูกวางไว้ที่แคร่หน้าบ้าน
เอานี่พ่อทำไมไม่แก้มัดให้ลูกล่ะ
ก็ว่าจะช่วยแก้มัดตอนถึงบ้านนี่แหละเอาให้พวกเราช่วยแก้มัดกันหน่อยผู้ใหญ่บ้านว่าสี่พี่น้องพรานช่วยกันแก้มัด ทว่าไม่ว่ายังไงก็แก้ไม่ออกและไม่นานนักหลังจากได้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาเธอก็ฟื้นตื่นหันซ้ายแลขวาเอ่ยถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านและสี่พี่น้องพรานช่วยกันเล่าบอกเหตุการณ์แต่ก็บอกได้ไม่ละเอียดนักเพราะอยู่ภายนอกถ้ำแล้วก็ย้ำบอกเธอไปว่าผมเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือทีแรกสายตาที่เธอมองมาคือสายตาแห่งความทึ่งจากนั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นตาเขียวปัดด้วยรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมผมไม่ช่วยแก้มัดให้ทำไมปล่อยให้สี่พี่น้องพรานพากันมาแตะเนื้อต้องตัวเธอบรรดาเหล่าเพื่อนบ้านทั้งหญิงและชายช่วยเข้าแก้มัดทว่าไม่ว่ายังไงก็แกะไม่ออกคิดว่าเงื่อนคลายแล้วก็กลับกลายเป็นแน่นเข้าพยอมส่งสายตาหาแม่คล้ายจะบอกให้แม่ช่วยพูดให้ผมช่วยแก้มัดให้เออเอาอย่างนี้ไหมใครแก้มัดให้ลูกสาวข้าได้ข้าจะพิจารณารับเป็นเขยสิ้นคำพูดผู้ใหญ่บ้านเหล่าบรรดาหนุ่มๆรีบพากันขันอาสาแล้วต่อมาก็ได้รับทราบโดยทั่วหน้าว่าไม่มีใครผู้ใดแก้มัดให้ได้
นี่พ่อหนุ่มช่วยหน่อยได้ไหม
แม่ของเธอเอ่ยขอร้องผมบอกว่าในเมื่อป้าเอ่ยปากมาผมก็จะช่วยครับเพียงแต่ไม่ต้องยกลูกสาวให้ผมนะครับ
ไอ้เรื่องนั้นค่อยว่ากันจ้ะตอนนี้ช่วยแก้มัดให้ก่อนเถอะ
แม่เธอว่าพยอมจ้องมองผมแบบไม่ค่อยพอใจนัก
ทำมาเป็นปฏิเสธยังไงฉันก็ไม่เอานายหรอก
เธอเคสขณะผมล้วงหยิบน้ำเอาหัวเจ้าสมิงร้ายย่อส่วนออกมาจากย่ามบรรดาเหล่าชาวบ้านพากันทำตาโตเกิดเสียงอื้ออึงคุยกันไปมาจอกแจ๊กจอจาผมยื่นหัวเจ้าสมิงย่อส่วนไปหาพยอมพลางเร่งร่ายบริกรรมคาถาเสร็จสิ้นเรียบร้อยเป่าพ่วงพ่วงพลันต่อมาหัวเจ้าสมิงร้ายลืมตาขึ้นปรากฏเส้นสายลำแสงสีแดงพุ่งเข้าไปตัดเชือกที่มัดรัดมือรัดเท้าพยอมเส้นเชือกได้หายไปจากร่างเธอเธอได้รับอิสระหัวเจ้าสมิงย่อส่วนหลับตาลงพ่อและแม่รีบเข้าสวมกอดลูกสาวหลังจากแก้มัดให้เสร็จสิ้นผมบอกผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวช่วยเอาหัวปีศาจนี้ไปเผาให้ทีนะครับเป็นไปได้ก็เฝ้ารอดูจนสิ้นซากเลยนะครับผู้ใหญ่ได้ฟังพยักหน้าแล้วก็สั่งให้คนเอาหัวเจ้าสมิงร้ายไปเผาทันที และในช่วงชุลมุนชุลเกขณะเผาหัวเจ้าสมิงผู้ใหญ่หันหน้ามาถาม เออว่าแต่พนมข้าขอถามสักหน่อยเถอะว่าพนมมาจากไหนและเป็นใครเผื่อวันข้างหน้าจะได้บอกให้ลูกหลานได้รับรู้ไว้ ผมชื่อทิดมันครับได้ฟังที่บอกไปผู้ใหญ่อึ้งตะลึงคล้ายสตันอยู่ชั่วขณะก็พอดีกับที่ชาวบ้านคนหนึ่งเรียกให้ไปดูหัวสมิงที่โดนเผาแล้วนั่นก็เป็นโอกาสให้ผมเปลีกตัวจากไป แล้วต่อมาเมื่อทำการเผาเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้ว ก็พากันกลับไปรวมตัวอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เอ๊ะพ่อมึงพ่อหนุ่มคนนั้นไปไหนเสียล่ะว่าที่ลูกเขยเราน่ะ
แม่ของสาวพยอมถาม ผู้ใหญ่บ้านได้ฟังสตันอีกครั้ง
ไม่เอานะแม่ไม่เอานะพ่อผู้ชายคนนั้นน่ะชาติตระกูลเป็นยังไงก็ไม่รู้ดูท่าแล้วอาจจะไม่มีหัวนอนปลายเท้าก็ได้เร่ร่อนไปทั่ว
สาวพยอมว่าคัดค้าน ผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อได้ฟังบอกว่า ไม่เลยยายหนู ผิดแล้ว ผู้ชายคนนั้นน่ะหากใครได้เป็นเขยก็คงโชคดีมาก
อ้าวทำไมพ่อว่าอย่างนั้นรู้จักเหรือว่าเขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
รู้จักสิ ชื่อน่ะ รู้จักดีเสียด้วย เพียงแต่เพิ่งได้เคยเห็นหน้าแบบตัวเป็นๆนี่แหละ
อะไรนะพ่อมึงและพ่อหนุ่มคนนั้นเป็นใคร
ได้ยินเมียถามมาผู้ใหญ่บ้านหันหน้าไปบอกว่า ผู้ชายคนนั้นก็คือทิดมันน่ะสิแม่
ทิดมัน
ทิดมัน ก็เสียงอื้ออึงจากเหล่าชาวบ้านพยอมพึมพำคนเดียว
อะไรกันนายคนนั้นคือทิดมันหรือนี่เรานี่ตาไม่มีแววเลยจริงๆและจะไปหาแบบนั้นได้ที่ไหนล่ะเนี่ย
มันก็เข้าคำโบราณเคยกล่าวไว้ว่า อย่ามองคนจากภายนอกหรือการแต่งกาย ให้มองจากข้างใน บางทีแล้วไอ้ที่ถูกใจคนหล่ออาจเป็นยาขม และคนขี้เหร่ในสายตาไม่ถูกใจอาจเป็นขนมหวานก็ได้ แล้วก็จบตอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม หรือหากว่าสะดวกไม่เดือดร้อน ปุ่มขอบคุณก็กดได้ ก็คือปุ่ม Super Thanks ขอขอบคุณล่วงหน้ามากมายครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟัง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ